ทุกคนบ้านขาหมู โอ้โหอลังการมากสะดุดตาสะดุดหูมากที่สำคัญคือดูสิโอ้ยน่าเข้ามากเลยทุกคนนี่อยู่ตรงเจริญนครไม่ไกลจากไอคอนสยามนะฮะเลยได้เข้าดูมาซอย 14/1 มาตรงนี้ก็เป็น เจริญนคร10 10 10 10 20ฮะทุกคนเนี่ยฮะ เราจะเห็นสะพานอยู่ตรงนี้นะสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเขาเรียกว่าสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินถูกไหมฮะเยื้องๆก็เป็น Decor do แต่เราเดินมาเลยค่ะเมื่อกี้ นะฮะเราเดินมา เรื่อยๆก็มาเจอร้านนี้ทุกคน ว้ายรสมากเลยบ้านเป็นเอกลักษณ์มากมีอร่อยยกขาขาหมูโดดเดี่ยวเมนูชื่อแบบสะดุดหูสะดุดตาน่าจะแซ่บมากมีแบบขาหมูผัดเผ็ดโบราณด้วยทุกคนจ๋าไปเราเข้าไปข้างในกันทุกคนนี่ฮะบรรยากาศเจริญนครนะฮะเดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเราอาจจะต้องไปศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินเพราะว่ามากรุงธนบุรีทั้งทีต้องนึกถึงพระคุณท่านค่ะนะฮะนี่คือเรียกว่าเป็นแหล่งกรุงเก่ากันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราพูดไปถ่ายไปกินไปเดินไปวัดไปศาลนะฮะเพื่อจะได้พูดถึงคุณงามความดีของสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยแบบง่ายๆสบายๆเลยไม่เครียดนะทุกคนนะฮะ นี่ฮะไป นี่ฮะทุกคนว้าวนี่ฮะ
ของที่สร้างรอยยิ้มให้พวกเขา
นี่ฮะ ภายในร้านนะฮะเรามาในช่วงที่คนยัง
และอีกหน่อย
ไม่รู้ตัวคนยังไม่ตื่นนะฮะ
จะมารีวิวของให้ฟัง ที่นี่
บรรยากาศร้านนะทุกคน ดูน่ารักมากนะฮะ เรามาช่วงที่คนยังไม่ตื่นเราก็ต้องรีบถ่ายทุกคนเพราะเราจะได้พูดเสียงดังได้ไม่นั้นเราจะเขินนะฮะ <laughs> นี่ฮะ ชาคริก็มา ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะทุกคน น่ารักไหม เลิศมากพี่ดูมีพี่ดูด้วยนะฮะ ดูกันเองนะฮะ บ้านขาหมู by เชฟดิดนะฮะพี่ประดิษฐ์ เชฟดิด14นี่ฮะทุกคน อันนี้โดดเดี่ยวขาหมูทุกคน เดี๋ยวต้องแอบสัมภาษณ์เบาๆกับ พี่เจ้าของไหมว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าบ้านขาหมูอันนี้เป็นเต้าหู้ดำค่ะทุกคน เป็น signature อีกอันหนึ่งเมนูเขาเยอะแยะนี่นะฮะ นี่ฮะเต้าหู้ดงเต้าหู้ดำขาหมูโดดเดี่ยวขาหมูโดดเดี่ยวสุดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอร่อยยกบ้านก็จะเป็นแบบ เหมือนกับกินเป็นอร่อยยกบ้านเลยเนี่ยฮะพริกน้ำส้มทุกคน ซึ่ง ที่นี่เขาจะใช้ กระเทียมที่เป็นแบบเอามาหั่นนะฮะไม่ต้องเป็นหัวให้เราแกะเองนะฮะ นี่ค่ะ เราชอบกินมากเลยนะพริกน้ำส้มแบบนี้น่าทานของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ พริกน้ำส้มจะต้องดูแล้วน่าทานนะฮะเป็นส้มจริงๆนะฮะเป็นพริกส้มจริงๆค่ะ นะฮะอุ้ยน่าทานมากเลยทุกคน น้ำลายไหลละสิ ขออนุญาตนะฮะทุกคนตรงนี้อยู่เจริญนครเดินจาก Decor do มานิดเดียวแล้วก็จาก Decor do ไปฝั่งนู้นก็ไป ไอคอนสยามไปชมไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีทองทุกคนได้นั่งแล้วยังรถมีแค่2ตู้น่ารักเดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายให้เต็มๆดีกว่าเพราะมันผ่านด้านข้างของ Decor do อยู่นะ ไม่ไกลจากวัดสุวรรณตรงนั้นนะฮะหันใครมาเที่ยววัดสุวรรณมาทำบุญไหว้พระที่วัดสุวรรณวันก่อนนึกว่าวัดทองเพลงอยู่ตรงข้ามวัดสุวรรณพูดผิดฮะ เขาแค่เป็นป้ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะทุกคน นะฮะ น่าทานมากเลยทุกคนต้องมานะฮะ บ้านขาหมูฮะ นะฮะแถวนี้ของกินเยอะเลยเสนาเฟสมา ถนนเจริญนคร20ทุกคน น่าทานมากน้ำลายไหลทุกคนถ่ายไปขออนุญาตถ่ายไปกินไปนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดเราไป อนุสาวรีย์พระเจ้ากรุงธนบุรีก็ไม่ไกลนะจากตรงนี้ก็ไปถึงวงเวียนใหญ่เลยไปก็จะเป็นโพนิมิตเลยไปอีกนิดนึงก็ วัดอินทารามซึ่งยังไม่รู้เลยว่าถูกทางหรือเปล่าแต่เขา ดูจากแผนที่นะฮะวัดอินทารามที่มีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะเราต้องไปให้ได้เพราะว่าพระบรมอัฐิของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วยนะฮะจริงๆมีหลายที่อย่างที่บอกนะฮะ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยมีหลายที่จังหวัดจันทบุรีก็มีตากตราดก็มี ถ้าเกิดใครจะไป วัดอรุณราชวรารามแถวนั้นก็ตำหนักพระราชวังเดิมก็จะมีศาลของท่านอยู่ วัดอรุณจะต้องต่อท้ายว่าราชวรมหาวิหารให้เต็มยศนะไม่มีคำว่าราชก็ผิดนะ ก็จะมี6วัดในประเทศไทยที่ต่อท้ายพระอารามหลวงเต็มยศเลยราชวรมหาวิหารแต่ถ้ายังเป็นแนววัดใหญ่ ที่พระพุทธชินราชพิษณุโลกเนี่ยไม่มีคำว่าราชต่อท้ายแค่ต่อว่าวรมหาวิหารซึ่งอยู่ในกลุ่มของวัดพระสิงห์วรมหาวิหารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารแต่เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอกเหมือนกันแต่คนต่อท้ายต่างกันนะทุกคนเดี๋ยววันหลังเราจะมาค่อยๆพูดเรื่องนี้ให้ทุกคนได้คุ้นชิน นะครับกินก่อนทุกคนเดี๋ยวเมมมันจะเต็มอีกแล้ว อืม อร่อยมากทุกคน อร่อยแบบสะอาดปากสะอาดคอ เขาทำแบบประณีตมากเลยทุกคนเนื้อหมูนุ่ม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมากเยอะด้วยทุกคนจะกินหมดไหมอ่ะ อืม อร่อยมาก ต้องกระเทียมนะคะ อืม เนี่ยถนนเจริญนครด้านหน้าค่ะ เอามาลองทานเต้าหู้ดำเต้าหู้ดำทุกคนดูสิ พริกน้ำส้มก็อร่อยมาก นะ อย่างเงี้ยพริกน้ำส้มแท้ๆต้องอย่างนี้ค่ะ อร่อย อร่อยมาก อร่อยทุกคน ขาหมูโดดเดี่ยว ใครมาสถานีเจริญนครรถไฟฟ้า นั่งรถไฟฟ้าสายสีทอง ลงที่ไอคอนนะเดิน มาเรื่อยๆเลยนะ เจริญนคร20บ้านขาหมูรออยู่ค่ะ อร่อยมาก หรือใครมาจากบางรักโรบินสันก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเดินชมวิวมาข้ามสะพานข้ามแม่น้ำของชื่อว่าสะพานพระเจ้าตากสินนะเดินมาแล้วเจอสวนป่าเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าตากสินแล้วเดินมานิดเดียวเองทุกคน นะฮะจะได้เห็นบรรยากาศของเจริญนครกรุงธนบุรี เมืองหลวงเก่าของเราเราต้องไม่ลืมนะฮะมาไหว้ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินอนุสาวรีย์ท่านก็อยู่ที่วงเวียนใหญ่นี้เองเราต้องนึกถึงบุญคุณนะฮะ อร่อยมาก ท่านกอบกู้เอกราชนะอย่าลืมว่าเราเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยคนที่กอบกู้ เอกราชให้กับเราก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินพระเจ้ากรุงธนบุรีนะฮะทุกคนมาฝั่งนี้ก็ อย่าลืมแวะมานะ ถ้าหาที่พักที่แบบบรรยากาศเหมือนบ้านก็ต้อง Decor do ค่ะ Decor do Decor ที่แปลว่าประดับตกแต่ง Decor do hostel อยู่ในซอย 14/1 เจริญนครเดินมาที่นี่20นะฮะเจริญ20เจริญนคร20ก็จะเป็นบ้านขาหมูทุกคนอาป้อนค่ะ ช่องของเราต้องบอกต่อสิ่งดีๆค่ะ ไปไหนทุกคนจะเข้ามาดูได้ นี่ค่ะทุกคน นี่เป็นซุปเปอร์ขาหมูทุกคน เดี๋ยวไปต่อ EP หน้าทุกคนจ๋า กรุงธนบุรีมีอะไรดีๆเยอะค่ะ